ไม่ได้กินอีกแล้ว
ค่ะ วันก็ชวนนัดมาเพราะอยากรู้ปฏิกิริยาของนัทที่นางสงสัยว่าพ่อของเด็กหรือเปล่า
อยู่บ้านนวดอ่อนนานๆเกรงใจ อยู่กับเฮียได้แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวพ่อสิ
ต้องบนพ่อด้วย
กำลังจะง้างเลยแบบโอ้ย
ตัวแทนพ่อ
อันนี้มีนี่ด้วยอ่ะใส่บัว ไหลบัวไหลบัวไหลบัว คือจริงๆตอนนี้อิ่มมากแต่ว่าถ้ามันเป็นการแสดงเราก็กินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไป
กินก็กิน แม่แกะก่อน
ซ้อมแม่กำลังพฤติกรรมค่ะไอเด็กนี่
ตอนแรกแม่จะให้ตักแม่ตักเอง
แบบว่าไม่ทานเอง
เมื่อกี้มันกินรอบแรกกินแบบอ๋อมันกรอบเดี๋ยวลองกินรอบนี้ว่ารสชาติเป็นไง
ตากับยาย
เบอร์แก๊ปที่สวย
เต็ม
อันนี้คือกินเอาอิ่ม จริงๆก็คือกินข้าวเย็นกันมาแล้วแต่ว่าอาหารฉากน่ากิน
ดูแลความเรียบร้อยแต่กระทาย
ปลาทอดทั้งปลาหมึกมีทั้งผลไม้แล้ว
แต่เรากินข้าวเย็นมายัง
แต่ว่าเราหิวแค่นั้นเลย
พี่ทีชิมกี่รอบแล้ว กินก็กิน วันนี้เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยครับ
นัดนะพอสบายดีครับแล้วนัดตักให้ชีวาได้ไหม ได้ครับอาหารให้อ่ะ
อันนี้คือเศร้าจริงนะ เราไม่ได้กิน
นี่เขากินแบบอาหารแบบธัญพืชแบบอาหารคลีนแบบทุกมื้อ
แต่ว่ามาใจ
แต่พอมาในซีนก็คือเต็มที่
ก็ไม่กี้คุณแม่เขาบอกว่ารีบกินข้าวลูกเราจะได้ตัดเค้กกินกัน
ในซีนไม่ได้มีกินเค้ก
เดี๋ยวมีอินเสิร์ตอะไรเค้กใช่ไหม
ดูสิมันน่ากิน